สวัสดีค่ะนุกนะคะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะวันนี้มารีวิวรถเข้าใหม่กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะ 4 ประตูตัว Stealth เกียร์ออโต้นะคะวันนี้เข้ามาแล้วมาอีก 1 คันนะคะก็จะได้เป็นสีขาวมุกเลยปี 2018.19 นะคะแล้วก็คันนี้ไมล์น้อยด้วยไมล์วิ่งแค่ 69,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองคันนี้เพิ่งเข้ามานะคะอย่างที่เห็นเลยยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะวันนี้มาจอดปุ๊บก็มารีวิวเลยนะคะสภาพสวยๆสดๆอย่างที่เห็นนะคะราคา 685,000 บาทนะคะคันนี้ก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเหมือนเดิมเครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เลยนี่ สภาพสวยๆนะคะสีขาวมุกนะคะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะออปชั่นมาครบนะคะได้รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะแล้วก็ชุดแต่งสวยๆเลยนี่ เดี๋ยวดูออปชั่นกันเลยนะคะคันนี้ไฟคู่หน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้ครบนะคะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ากระจังหน้าสีดำเงานะคะแล้วก็ มีสเกิร์ตให้ด้วยนะคะนี่เลย สวยเลยนะคะใครที่ชอบหน้านี้นะคะวันนี้มาแล้วจัดไปเลยสีขาวนะคะออปชั่นสวยๆได้เกียร์ออโต้ไปด้วยนะคะในส่วนของป้ายทะเบียนนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะคะ นี่ คันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะแต่ว่าสวยเลย แล้วที่สำคัญคันนี้ได้แม็กหล่อๆมาเลยแม็กเวลหล่อๆนะคะคันนี้ก็จะได้ แม็กขอบ20นะคะในส่วนของยางนะคะยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะสำหรับคันนี้ นี่ แล้วก็ ดูนะคะโลโก้รถมาครบหมดตัว Hi-lander เป็นโครเมียมนะคะกระจกข้างปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้เรียบร้อยแล้ว ติดฟิล์มพร้อมรอบคันเลยนี่ สีสวยด้วยนะคะสีขาวมุกนะคะสีเดิมแท้โรงงานมีระบบ Smart Entry นะคะนี่เลย นี่แล้วก็มีโลโก้ Isuzu นะคะมีโลโก้ที่กระจกเนี่ยมาครบเลยเพราะว่า ถ้ารถอันนี้การันตีเลยว่ารถกระจกเดิมแน่นอน นี่ ภายในอย่างที่เห็นประมาณนี้นะคะ คอนโซลรถเป็นสีดำตัดด้วยสีครีมนะคะเบาะเป็นเบาะ หนังปรับไฟฟ้าแบบที่เห็นเลยเบาะสวยๆไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ แล้วคันนี้ได้ พรมมาด้วยนะคะได้พรมมาด้วยแต่นี้ทำความสะอาดให้อาจจะเลอะๆนิดนึงคันนี้รถเพิ่งเข้ามานะคะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดใดทั้งสิ้นนะคะอาจจะเลอะนิดนึงแต่ลูกค้าไม่ต้องห่วงเวลาเราปรับสภาพรถนะคะอยากจะบอกว่ารถสวยรถสวยมากนะคะน้องๆป้ายแดงเลย กุญแจเป็นแบบนี้นะคะเหยียบเบรก กดปุ่ม Push Start นี่อยากจะบอกว่า เครื่องเงียบมากนะคะ คันนี้แอร์ออโต้แล้วด้วย นี่แอร์ออโต้แล้วโอ้โหเปิดมาปุ๊บเย็นเลย นะคะแอร์เย็นใช้ได้เลยนะคะแอร์เย็นเพียงพอแน่นอนรถคันนี้นะคะ ไมล์วิ่ง 69,000 กว่ากิโลโหสภาพน้องๆป้ายแดงอยากจะบอกว่ามันเด็ดจริงๆนะคะพวงมาลัย multifunction เชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรศัพท์เข้าออกได้หมดนะคะ มีระบบ cruise control ออปชั่นมาครบนะคะได้เกียร์ออโต้แอร์ปรับออโต้แล้วนะคะนี่เลย มีหน้าจอ touch screen มาให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้จอเดิมแท้ที่มาจากโรงงานเลย ฟัง วิทยุ FM AM นะคะเครื่องเล่นต่างๆได้หมด มี Navigator ด้วย คอนโซลรถไม่มีช้ำนะคะ นี่สภาพดีแบบที่เห็นเลยมีพรมกระดุมมาให้ครบนะคะเบาะหนังแน่นๆตึงๆนะคะไม่มีแตกไม่มีขาด ภายในเงียบนะคะเครื่องนิ่งเครื่องเงียบมากๆนะคะแอร์เย็นมากนะคะ แอร์เย็นมากใช้ได้เลยคันนี้ขับดีด้วย ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะก็เข้ามาดูรถจริงได้มาทดลองขับได้เลย ตะเข็บเดิมนะคะซอกประตูเดิมหัวน็อตไม่มีขยับนะคะรอยซีลเดิมโรงงานมาครบหมดไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ รอยเมคอาร์ตที่ขอบประตูมาครบเห็นชัดเจนนะคะ เราการันตีเรื่องโครงสร้างรถอยู่แล้วนะคะโครงสร้างรถเดิมไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำอย่างแน่นอน เบาะหนังตึงๆเลยไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะเวลาปรับสภาพรถแล้วมันจะสวยกว่านี้เยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้ขนาดยังไม่ได้แบบ ล้างทำความสะอาดนะคะมันก็เป็นเรื่องปกติแล้วถ้ามันจะเลอะๆนิดนึงของการ ของรถที่ยังไม่ได้ล้างนะคะ แต่เวลาล้างแล้วนะคะลูกค้าดูได้เลยสภาพรถแบบนี้นะคะ ปรับสภาพแล้วจะสวยมากๆนะคะอยากมาดูรถจริงเข้ามาได้เลยซอยเสรีไทย68แยกที่1มีนบุรีกรุงเทพนะคะ มาดูรถจริงมาทดลองขับได้นะคะ โลโก้มาครบหมด นกให้ดูกระบะ liner นิดหนึ่ง นี่ แม็ก liner นะคะร่องรอยการใช้งานรถไม่ได้บรรทุกหนักแน่นอนนะคะร่องรอยการใช้งานต่างๆถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลย นี่ รอยขีดข่วนต่างๆไม่มีนะ ลูกค้าดูได้เลยนะคะมีบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ว่า เนี่ยเวลาล้างทำความสะอาดมันจะสวยมากคันนี้ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ ถือเอกสารมาครบอนุมัติไวแน่นอน นะคะ อนุมัติไว2ชั่วโมง ถ้าลูกค้าเป็นพนักงานบริษัทมีสลิปเงินเดือนนะคะ หรือข้าราชการที่มีสลิปเงินเดือน ใบรับรองเงินเดือนนะคะ รับเงินเข้าบัญชี 2 ชั่วโมงลูกค้ามาดูรถจริง แล้วก็แบบมานั่งรอรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ ของเรา อนุมัติไวแน่นอนนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่ อยากมาดูรถก่อนนะคะ เอกสารยังไม่ครบไม่เป็นไร ถือแค่บัตรประชาชนใบเดียวมานะคะ มาเช็คเครดิตก่อนได้เลย เช็คเครดิตหน้างานนะคะ ทราบทันทีเลยว่าลูกค้าซื้อได้ไม่ได้นะคะ 5 นาทีรู้ผลเลย นี่มาดูหน้างานได้เลยนะคะ ของเรามีไฟแนนซ์รองรับทุกสถาบันการเงิน เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะสำหรับเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะนี่เลยคันนี้ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 Blue Power นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 150 แรงม้าเดิมแท้โรงงานแน่นอนนี่สภาพรถสวยมาก เครื่องยังสดๆเลยนะคะ คานหน้าเดิมตรงไม่มีคดงอนะคะน็อตไม่มีขยับ นี่สติ๊กเกอร์โรงงานมาครบหมดนะคะ ดูนะคะลูกค้า สติ๊กเกอร์มาครบ mark สีแต้มสีโรงงานมาครบนะคะ ตัวหนังสือเห็นชัดเจน ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ น่าใช้มากๆนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับ เพจรถนะคะ เพจรถอยู่ครบเลขเครื่องเลขถังตรง โอนได้ 100%นะคะ แล้วก็เพจรถเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ของเราการันตีเรื่องรถอยู่แล้ว นี่ รถดีแน่นอน ฝากระโปรงน็อตไม่มีขยับ รอยเมคอาร์ตมาครบ แผ่นกันความร้อนมาครบ สติกเกอร์โรงงานมาครบนะคะ นี่ สวยเลย เครื่องแห้งไม่มีเยิ้มนะคะ ฝากระโปรงเดิมน็อตไม่มีขยับนะคะ นี่เลย คุ้มๆคันนี้ ป้ายทะเบียนก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นป้ายกรุงเทพนะคะ ย้ำราคาอีกทีนึงนะคะคันนี้ Isuzu D-Max 1.9 Z ตัว Stealth นะคะ ปี 18.19 ราคาเพียงแค่ 685,000 บาทนะคะ 685,000 บาท ราคานี้นะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีดาวเริ่มต้นที่ 0% ได้เลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ 098 627 6826 นะคะ 098 627 6826 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้เลย เดี๋ยวเวลามีรถสวยๆเนี่ยมาใหม่นะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตคลิปนะ วันนี้นุกฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ